สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตล่าสุดสรพงษ์ตกอับไม่มีแม้แต่คนมาซื้อของ เรียกได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่หนักหนาเลยทีเดียวสำหรับทีน่าเจ้าของร้านรับซื้อแบรนด์เนมมือสองที่มีประเด็นดราม่ากล่าวหาว่ากระเป๋าแอร์เมสที่ลูกค้านำมาขายเป็นของปลอมซึ่งเจ้าตัวก็เขียนคำว่าปลอมลงบนกระเป๋าพร้อมลั่นวาจาว่าถ้าเป็นของจริงจะเลิกเป็นกระเทยและจะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์แต่สรุปแล้วกระเป๋าดังกล่าวเป็นของแท้ทำให้เกิดทัวร์ลงเพียบล่าสุด เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part Two ได้บันทึกคลิปวิดีโอที่ทีน่าไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก โดยทีน่าได้ออกมาพูดว่าหลังจากเกิดกระแสดราม่าตนขายของไม่ได้เลยทั้งเดือนตอนนี้ใช้แต่เงินเก่าสงสัยว่าคนคงไม่กล้ามาซื้อของกับตนที่บ้านก็เครียดมากตนเป็นคนร้องไห้แล้วเป็นนางเอกไม่น่าเกลียดเท่าไหร่พอเวียงวินคนก็ไม่ชอบทีน่าบอกว่าตนร้องไห้ไม่เก่งก็เลยไม่มีน้ำตาถ้าคนเอากระเป๋ามาขายแล้วบอกว่าของแท้แน่นอนตนก็จ่ายจบแต่กรณีที่เกิดขึ้นถามไปไม่มีอะไรเลยไม่มีใบการันตีแล้วตนจะไปจ่ายเงินได้ยังไงตนโดนกลั่นแกล้งใครจะมาซื้อของร้านตนถ้าเขารู้ว่าเจ้าของร้านกำลังจะติดคุกตนรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ